หากใครเห็นคลิปนี้นั่นหมายความว่าเราเป็นผู้มีบุญสัมพันธ์ต่อกันค่ะ เพราะถ้าหากคุณเจอณัฏฐ์ชีวิตคุณต้องเปลี่ยน ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจ แล้ววันนี้เราจะไปเตรียมความพร้อม เตรียมกำลังใจที่จะไปเผชิญกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้กันค่ะ วันนี้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นอย่างไร จะทำยังไงให้เรานั้นมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุ้นๆกันไหมคะ ถ้าหากว่าใครที่ตามช่องของณัฏฐ์เราเคยได้ไพ่ใบนี้กันไปแล้ว และวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ความคิดในหัวของเรา สิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน แม้กระทั่งความรู้สึกใดๆก็แล้วแต่ที่เราได้จากสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อย อยากจะอยู่เงียบๆ อยากที่จะมีเวลาได้อยู่กับตัวเอง ไม่ผิดนะคะ ถ้าหากว่าเราจะใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่วันนี้เราจะอยู่กับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ให้เรามีความสุขและวางทุกข์ได้ ปัญหาคือโอกาส และโอกาสนั้นจะนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่าในวันนี้แน่นอนค่ะ ฉะนั้นณัฏฐ์อยากให้ทุกคนโฟกัสไปที่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น และดูหัวใจของเราค่ะว่าสิ่งที่เรารู้สึกวันนี้นั้นเนี่ยมันทุกข์แค่ไหน มันเจ็บปวดเรื่องอะไร เรารู้สึกอย่างไรในทุกๆขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ ฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันทุกข์ก็แค่รู้ว่ามันทุกข์ค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้ว่าเรื่องนี้มีปัญหา แล้วเรื่องการเงินมีปัญหา อย่างหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆในวันนี้นั่นก็คือให้ตั้งคำถามค่ะ แต่เราจะตั้งคำถามกับปัญหานั้น เราไม่ได้ถามใคร แต่เราจะถามตัวเองค่ะ นั่นคืออย่างไร ในช่วงนี้ใครหลายคนมีปัญหาเรื่องการเงิน ถามตัวเองเลยค่ะว่า ฉันจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างไร ฉันจะหาเงินจำนวนเท่านี้ ได้อย่างไรในระยะเวลาเท่านี้ ถ้าหากว่าเราผ่านการตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ สมองจะสั่งการแล้วคุณจะคิดหาทางออกได้ว่าคุณจะหาเงินอย่างไร ถ้าหากว่าใครมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะว่าไพ่ใบนี้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่เกิดจากภายนอกที่ส่งมาถึงหัวใจของเรา การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หนีไม่พ้นค่ะ เรื่องราวมากมายค่ะ หนีเสือป่าจระเข้ แต่อย่างหนึ่งคือไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่มีความรู้สึกปลอดภัย และพื้นที่ส่วนตัวนั้น นั่นก็คือการที่คุณได้อยู่กับตัวเอง ฉะนั้นวันนี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองกลับไปใช้คำถามนี้ดูนะคะว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร เราจะรักษาความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร ณัฏฐ์จะไม่ตัดสินว่าชีวิตของเพื่อนๆนั้นจะเป็นอย่างไร แต่เพื่อนๆมีหน้าที่เลือกและเดินทางในสิ่งที่เรานั้นตัดสินใจเลือกค่ะ เพราะทุกการเลือกจะนำพาสู่ประตูและประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตที่กำลังรอทุกคนอยู่ ขอให้วันนี้มีความสุขและประสบความสำเร็จ เพราะที่นี่คือโหราศาสตร์พัฒนาใจค่ะ เราจะพัฒนาจากความคิด mindset ไปสู่การลงมือทำและสร้างชีวิตของเราให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดหัวใจ คอมเมนต์ แล้วแชร์ออกไปให้กับคนที่คุณรักค่ะ